วัสดีจ้า มาพ้อกับช่องข่อยอีกแล้ว ยายแอร์ in Belgium ก่อนอื่นฝากช่องข่อยแหน่ กดไลค์ กดไลค์ให้หน่อย กดไลค์ให้หน่อยค่ะ ขอร้อง ขอร้อง กดไลค์ กดซับสไครบ์ก็ดีค่ะ เป็นกำลังใจให้คนทำช่อง คนทำช่องก็คือ คันเฮาเห็นยอดไลค์ ยอดวิว ยอดคนติดตามขึ้น เฮาก็มีแฮง อยู่ดีมีแฮง สบายใจเนาะ เอ้า บัดนี้ข่อยสิมาเว้าเรื่องว่า กับผู้บ่าวนี่ พ้อกันทางแอป ทางช่องสีฟ้า ก็คือแบบติดต่อกัน ติดต่อกัน บัดนี้ ผู้บ่าวก็เลยบินมาหาล่ะ บินมาหาก็สร้างความสัมพันธ์กัน ฮักกัน มีคอนแทคอิหยังกัน ผู้บ่าวก็บินมาหาอยู่สามสี่เทื่อ บัดนี้ โดยแบ็คกราวด์ผู้บ่าว เจ้าของรู้ว่า โตผู้หญิงนี่ก็เป็นโสดอยู่ละ บ่มีลูก บ่มีหยัง บ่เคยแต่งงาน แล้วก็โตผู้ชายน่ะ ก็เป็นบ่าว แต่ว่าผู้ชายน่ะเคยมีผู้สาว เคยมีผู้สาวที่ว่าคบกันฮักกันหลาย ว่ามาอยู่นำกันนี่แหละ แต่ว่าเป็นฝรั่งคือกัน บัดทีนี้ เขานี่ก็สิว่า มีอัน เลี้ยงอันนั้นแหม อยู่อั่น เลี้ยงแมวไว้ มีแมว มีแมวฮักกัน แบบว่า ผู้ชายนี่ก็ว่า เลี้ยงแมวตัวขนๆ น่ะ ฮักแมวฮักหยังก็เลี้ยงนำกัน แล้วก็ผู้สาวตอนเขาฮักกัน เขาก็ซื้อมาเลี้ยงนำกัน บัดนี้พอเลิกกัน คือโตผู้ชายนี่เว้าให้ฟังว่า แฟนเก่าของเพิ่นนี่มีผู้บ่าวก็เลยเลิกกัน เขาไปเจอคนใหม่ที่ว่าดีกว่า เขาก็เลยเลิกกันไป บาดนี้ฝรั่งนี่ก็เลยมาออนเว็บ มันมาออนเว็บแบบ ได้มาเล่นอยู่ในแอปสีฟ้า ก็เลยมาพ้อกันกับผู้นี้ บาดนี้ชอบพอกันก็เลยบินมาหาอยู่ไทย ก็เที่ยวบินมาหาอยู่สามเทื่อสี่เทื่อ บาดนี้ กะระหว่างนั้นก็คือแบบว่าเลิกกับผู้สาวแล้วเด้ เขาก็บ่ได้เว้าอิหยังเกี่ยวกับผู้หญิงอีกจักเทื่อ บาดนี้เจ้าของเขาก็เลยว่า เออ ฉันอยากให้เธอมาเที่ยวบ้านฉัน มาอยู่นำฉันอิหยังซี้นะ มาเบิ่งกัน ก็เลยเฮ็ดเรื่องไป ผู้หญิงก็เลยเฮ็ดเรื่องไปนี่ล่ะ ไป 2 เดือน บัดทีนี้ก็เฮ็ดเอกสารเฮ็ดหยังก็ผ่าน ก็ไปอยู่นำผู้ชาย ก็ไปวีเยี่ยมเนาะ ไปวีเยี่ยมก็คือทำงานบ่ได้เนาะ ก็มีวีเยี่ยม ก็ไปอยู่นำกัน ก็บาดนี้ บาดอยู่ได้ 2 อาทิตย์ มื้อหนึ่งอะ เลยอั่น ผู้บ่าวเจ้าของนี่ ตื่นขึ้นยามมื้อเช้าเลยมาบอกว่า อัน มื้อนี้ให้เธอไปนั่งเล่นอยู่สวนสาธารณะก่อนเด้อ เพราะว่าอยู่ใกล้ๆ บ้านมันจะมีสวนสาธารณะว่าซั่น ไปนั่งเล่นอยู่หั่นก่อนเด้อ ให้เธอไปนั่งเล่นเดี๋ยวฉันสิพาเธอไปตอนแรกวางสิเด้ฉันจะพาเธอไป ตอนที่ช่วงบ่ายกินอาหารอิหยังแล้วฉันจะพาไปอยู่หันแล้วก็เดี๋ยวฉันจะไปรับเธอเอง ตัวผู้หญิงก็เลยงงว่าเอ้าอีหยังนึกว่าจะไปเดินเล่นนำกันเป็นหยังจะมาไปรับเธอเองเป็นหยังว่าซั่น บัดนี้ผู้ชายก็เลยบ่มีอิหยังดอกฉันจะให้เธอไปเดินเล่นไปนั่งเล่นให้เธอแบบว่ามีเวลาส่วนตัวผู้หญิงก็เลยงงว่าเวลาส่วนตัวอีหยังบอกมาดีๆหยังซี้ล่ะผู้ชายก็เลยบอกว่า คือแฟนเก่าเขาน่ะเขาจะมาเล่นบ้าน แต่ว่าเธอไม่ต้องห่วงไม่ต้องฉันไม่มีอะไรกับเขาหรอกแค่ว่าเขาจะมาเล่น เขาสิมาเบิ่งแมวที่ว่าเลี้ยงไว้นะเขาจะมาหาแมวเขาว่าซั่นเอ้า อันนี้ก็เลยว่า งงว่าเอ้าเป็นหยัง ฉันอยู่นำบ่ได้เธอก็แนะนำไปแหมว่าฉันเป็นแฟนอิหยังเธอผู้ชายเลยว่าฉันยังไม่สะดวกตอนนี้ฉันไม่อยากทำร้ายจิตใจเขาว่าซั่น อันนี้ก็ด้วยที่ว่าเจ้าของมาอยู่บ้านเขาเนาะมาอยู่บ้านเขามาอยู่นี่เขาก็เลยเกรงใจเขาก็เลยคือแบบ ออกไปข้างนอกก็เลยแบบว่าไปนั่งเล่นอยู่สวนสาธารณะล่ะก็นั่งก็คิดว่าเอ้า มันคิดจั่งใด ฝรั่งผู้นี้คิดจั่งใดกับโตเจ้าของแหมเพราะว่า จากที่ว่า คันบ่ฮักเราคือสิให้เรามาแล้วก็บินไปหาเราตั้ง4เทื่อแล้วก็ให้เรามาแต่บัดนี้เป็นหยังก็คือมา แค่แบบว่าแฟนเก่าอิหยังซี้ล่ะ บัดทีนี้ ผู้ชายบัดนี้พอฮอดประมาณว่า ก็จนว่าจนตอนแลงเดะ เจ้าของนี่แบบว่า ก็เลยแบบว่าย่างกลับบ้านเดะย่างกลับบ้านแต่ว่าบ่กล้าเข้าไปเพราะว่า อันเห็นรถผู้หญิงอะจอดอยู่มีรถแบบว่า แปลกน่ะบ่เคยอยู่บ้านเจ้าของก็เห็นจอดอยู่เจ้าของก็บ่อยากเข้าไปเพราะว่าบ่อยากผิดอิหยังกับผู้บ่าวเจ้าของก็ย่างอยู่ก็จนค่ำว่าซั่นว่า แต่ดีอยู่ว่าทางยุโรปน่ะยามหน้าร้อนหน้าแบบว่าใบไม้ผลิมันบ่ได้ค่ำเร็วน่ะแหมค่ำข้อยหมายถึงเวลาเด้ที่เว้านี่ก็หมายถึงเวลานะบ่ได้หมายถึงว่าอันนี้ เพราะว่าจั่งข้อยอยู่ Belgium เนาะ แฮ่งยามหน้าร้อนจั่งซี้เป็น5 ทุ่มจึงเริ่มมืดนั่นล่ะจ้ะ บัดทีนี้ก็ คือแบบว่าเจ้าของก็เลยบ่อิหยังบัดทีนี้ มันก็โดนเนาะบัดนี้เขาน่ะแทนที่ว่าจะมารับฉันน่ะประมาณ5 โมงบ่ โตผู้บ่าวนี่ก็คือว่าบ่ได้สนใจบ่ได้กระตือรือร้นว่าจะมารับเจ้าของแหม เจ้าของก็แบบว่า คิดว่าเขาต้องกินอาหารกินหยังอยู่ในหั้นนำกันล่ะ เจ้าของก็บ่กล้าแหน่เจ้าของก็ย่างอยู่เลาะถนนอยู่ย่างหยังจั่งซี้แล้วก็บ่กล้าไปไกลเนาะ บัดนี้ มันก็ได้เวลาแบบว่า สวนสาธารณะเขาก็สิปิดจั่งซี้นะเจ้าของก็เลยย่างเล่นอยู่นั่นล่ะย่างเล่นอยู่หยังจั่งซี้ล่ะบัดนี้ผู้ชายก็เลย แบบย่างมารับเจ้าของแหม บัดนี้ก็สูนเนาะก็แบบว่าผิดกัน ผิดกันแล้วก็เลยได้เว้าว่าถ้าเกิดเขามาจั่งซี้ดู๋ๆฉันสิเฮ็ดจั่งใดเธอคือบอกว่าเธอบ่มีผู้ใดเธอแบบว่าเลิกกันไปแล้วเขากลับมาเป็นหยังเธอจั่งเป็นหยังจั่งต้องมาแคร์เขาแท้เป็นหยังคือบ่แบบว่าใส่ใจสนใจฉันแหน่ บัดนี้น้องก็เลยบอกว่าป๊าดขนาดเราก็มาแหมเราก็มาได้2 อาทิตย์แต่กี้บ่เคยรู้ว่าเขามีชีวิตอยู่จั่งใดแหมเพราะว่า เรามีแต่ว่าเขาว่างเขาก็โทรหาเราแล้วเราก็โทรหากันจั่งซี้ มันบ่ได้ว่ามาใช้ชีวิตอยู่นำกันจั่งซี้พอมาใช้ชีวิตอยู่นำกันจั่งซี้ มันเพิ่นเป็นแบบได้มารู้มาเห็นอีกแบบหนึ่งแหมก็เลยบาดนี้ก็เลยถามอยู่ว่าเธอน่ะได้มีอิหยังกันบ่ ที่เธออยู่กันโดนๆจั่งซี้ผู้ชายก็ว่าบ่ได้มีก็คือแบบว่ากินอาหาร ก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่กินบาดนี้โตน้องผู้หญิงก็เลยบอกว่าเธอบ่แล้วเธอบ่คิดถึงฉันติว่าเธอฉันได้กินอิหยัง ผู้ชายก็เลยว่าเอ้า ฉันก็นึกว่าแม่นเธอมีเงินเธอไปซื้อเป็นหยังซี้ผู้หญิงก็เลยว่าฉันบ่มีฉันบ่ได้มีเงินสกุลฉันบ่ได้มีเงินยูโรเลยแล้วฉันก็หิวฉันก็หยังก็สูนก็ผิดกันนั่นล่ะบาดทีนี้ น้องก็เลยบอกว่าน้องจะกลับน้องจะกลับเพราะว่าน้องบ่ไหวแหมว่าเป็นหยังเฮ็ดพฤติกรรมจั่งซี้คือแบบน้องรับบ่ได้แหมอันนี้ก็คือเอามาเว้าให้ฟังซื่อๆว่า ถ้ายามอยู่ไทยเขามาหาเราแบบก็ดีหลายดีหลายแต่บัดพอไปอยู่นำเขาเนี่ยเราก็จะเห็นอีก แบบจั่งหนึ่งเด้อ โดยเฉพาะคู่ที่เป็นวัยรุ่น อันนี้ก็มาเว้าให้กันฟังซื่อๆว่ามันก็เป็นแบบอีกกรณีหนึ่งเคสหนึ่งที่มันเกิดเหตุการณ์จั่งซี้ขึ้น อันนี้ข้อยก็คิดว่าถ้าถามข้อยข้อยก็บอกน้องเขาอยู่ว่าข้อยคิดว่าผู้ชายคนเนี้ยเขายังรักแฟนเก่าอยู่ แล้วที่เขาการที่เขามาอ่อน ที่ว่ามาพ้อกันทาง บ่รู้ว่าเขาจะ on เว็บเดตบ่หรือว่าเขาเล่นแต่แอปสีฟ้าบัดเขามาพ้อเราจั่งซี้แล้วเราอาจจะเป็นคนแบบคุยสนุกไลฟ์สไตล์ตรงกันเขาเลยบินมาหาเราบัดนี้ แต่ว่าใจเขาน่ะคือเขาลืมแฟนเก่าบ่ได้เขาตัดแฟนเก่าบ่ได้เพราะว่าในเมื่อแฟนเก่าขอมาหาเขาเลือกที่ว่าเขาเลือกจะแคร์แฟนเก่าแหมเพราะข้อยบอกน้องเขาจั่งซี้เดะเขาเลือกว่าจะเอาแฟนคนปัจจุบันคือเรานี่เป็นสาวต่างชาติเราบ่ได้ภาษาเขาเขาเลือกเอาว่าเราไปทิ้งไว้สวนสาธารณะ แล้วก็เราบ่ได้กินอิหยังเลย พอตอนแรกผู้ชายอะคิดว่าจะอยู่บ่โดน บัดนี้ดันกับผู้หญิงนี่คือลากยาวกินอาหารกินหยังนำกันแล้วเราบ่รู้ว่ามันจะมีการแบบหลับนอนกันเกิดขึ้นบ่แต่สำหรับข้อยข้อยคิดว่า ผู้ชายคนนี้บ่แฟร์แล้วถ้าสำหรับข้อยนี่ข้อยบอกน้องเขาอยู่ว่าข้อยก็เลือกจบคือกันข้อยเลือกจะว่ายุติความสัมพันธ์เพราะว่าจั่งใดตอนนี้คนนี้เขาลืมคนเก่าบ่ได้ เขาเลือกคนเก่าหลายกว่าเลือกเรา ข้อยเลยว่าตื่นตื่นตื่นข้อยบอกน้องอยู่ว่าตื่นตื่นแบบว่า หาคนใหม่เถาะ ถ้าอยู่บ่ได้มันเจ็บใจก็สิไปอยู่เฮ็ดหยังแหมแล้วน้องก็ว่าก็เริ่มทะเลาะก็แบบทะเลาะกันอยู่นี่ทะเลาะกันก็แบบ อันนั้นใหญ่แรงเพราะว่าน้องอะแบบว่าใหญ่โตแล้วเพราะว่าน้องก็คิดว่ามันอยู่โดนปานนี้มันต้องมามีอิหยังกันจั่งซี้แหมเจ้าแล้วก็น้องก็บ่ให้ผู้ชายแตะต้องตัวแบบว่าเพราะว่าบ่ให้แตะต้องตัวบ่หยังแบบก็ต่างคนต่างอยู่แหมแต่ว่าน้องก็อยากกลับล่ะก็เบิ่งว่าผู้ชายเพราะว่าตอนแรกอะ plan มาว่าจะอยู่2 เดือน บัดนี้ก็ว่ามันจะเลื่อนตั๋วมันจะหยังได้บ่ก็เบิ่งอยู่นี่ ว่าจะเปลี่ยนตั๋วเพราะว่าจะกลับเพราะว่าน้องก็ว่าน้องแบบว่า ความรู้สึก มันบ่แม่นแหม มันเจ็บแหม ก็คือก็ต้องนี่ล่ะ ก็ต้องแบบแยกย้ายกันก็ต่างคนต่างอยู่แหละ ตอนนี้ก็รอเวลาจะว่าจะกลับไทย ก็คือถ้าอันนี้ตั๋วได้น้องก็จะกลับมาเลยจ้ะเอาอันนี้ก็มาเว้าให้กันฟังซื่อๆหมู่เจ้าคิดจั่งใดหมู่เจ้าก็คอมเมนต์มา อันนี้เพิ่นก็มาจ่มๆให้ฟังซื่อๆดอกเอาจ้า